สวัสดีครับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและไอทีกับนักรีวิวสินค้าจากบริษัท Power Buy ผมอดิเรก กองหกจาก Power Buy สาขาเซ็นทรัลพระรามสอง วันนี้จะมารีวิวสินค้า ลำโพง Sound Tower ยี่ห้อ SAMSUNG รุ่น ที เอ็กซ์ ที เจ็ดสิบ ครับผม นี่คือลำโพง Sound Tower ของ SAMSUNG ที่ดีไซน์ไม่เหมือนใคร ครับรับประสบการณ์ใหม่ด้วยพลังเสียงสองทิศทาง นะครับสองทิศทางยังไงเรามาดู ความกว้างลึกของเขาก่อนนะครับ ตัวนี้ ส่วนสูงเขา แปดสิบแปดเซนติเมตรนะครับ ความกว้าง สี่สิบหกเซนติเมตรนะครับ ความลึกก็ สี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ดีไซน์ไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้ ตอนนี้เรามาดูกันเลย ว่าพลังเบสที่ควบคุมพื้นที่สองทิศทางครับ มันเป็นยังไงนะครับ ก็คือรูปแบบของลำโพงSAMSUNGนะครับ เขาฝังไว้สองทิศทางนะครับลำโพงเสียงกลางลำโพง tweeter นะครับสี่ดอกทางด้านซ้ายและด้านขวา จึงทำให้เสียงครอบคลุมทิศทางได้กว้างขวางมากขึ้น High Power หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ กำลังขับของเขาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวเล็กนิดเดียวกำลังขับถึง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์จะไม่เกินได้ยังไงครับผม นะฮะดีไซน์สวยงามนะครับ ซับวูเฟอร์ของรุ่นนี้นะครับ จะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับผมอ่าของSAMSUNGจะทำวูฟเฟอร์อยู่ด้านบน นะครับ แล้วก็ทำรูระบายอากาศอยู่ด้านล่างนะครับ เสียงเบสที่ขึ้นมาจากด้านบน มันจะกระแทกเพดาน แล้วมันจะอ่ากดลงพื้นครับ ส่วนรูระบายอากาศครับก็จะลงพื้นครับ มันจะทำให้วูฟเฟอร์กระจายกระหึ่มรอบทิศทางให้เลยตัวนี้นะครับผม ฮะเบสแน่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนระบบเชื่อมต่อนะครับ เป็นระบบบลูทูธ ทีวี control นะครับSAMSUNGทำระบบบลูทูธตัวนี้ออกมา เพื่อให้เชื่อมต่อกับทีวี ง่ายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ ฟังก์ชันการใช้งานง่ายๆครับผม เพียงคุณลูกค้ากด Power ครับ กดฟังก์ชันเลือก นะครับ ว่าเราจะเล่นฟังก์ชันไหนด้วยลายต่อที่มากมาย ครับ ยู เอส บี มีสองช่อง ครับ ไม่ว่าเราจะเสียบ ยู เอส บี หนึ่งหรือสองนะครับ กดหนึ่ง เรากดเลือก หนึ่ง กดสองเรากดเลือกสองครับ เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่า Line in สองช่องนะครับ มันก็จะมีรูปแบบของ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับนี่หนึ่งและสองนะครับ เลือกได้เลยนะครับผม อ่าส่วนบลูทูธก็กดบลูทูธได้เลยนะครับ มันมีฟังก์ชันให้เลือกนะครับ ส่วน control ด้านหน้า power เปิดปิดนะครับ ฟังก์ชันนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ กดให้เล่น อันนี้ก็ปรับค่าไฟนะครับ เขาจะมีไฟ วิ่งของSAMSUNGให้ด้วย นี่ครับผมนะครับเสียบไมค์ได้ถึงสองตัว นะครับนี่ช่องเสียบไมค์ง่ายๆสะดวกสบายนะครับหนึ่งและสองนะครับ อ่า control Echo control เสียง เบสได้เลยครับผมนะสองช่องนะครับสะดวกสบายกับฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย นะครับซึ่งถือว่าคุ้ม ฮะและดีเยี่ยม กับ Tower Tower SAMSUNG รุ่นนี้ครับผม ครับผมสินค้ารุ่นนี้สามารถสั่งซื้อ และหาซื้อได้ที่ Power Buy ทุกสาขาทั้งหน้าร้านและออนไลน์ออนไลน์สามารถสั่งผ่าน Facebook และไลน์สาขา หรือคลิกเข้าไปเลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พาวเวอร์บาย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับเป็น Power Buy ออนไลน์มีสินค้าหลากหลายให้ เลือกชมเลือกซื้อ ฮะหรือง่ายๆครับผม ทิ้งเดียว Power Buy Guru หนึ่งสามสองสี่ ครับผมอ่าเป็นยังไงบ้างครับกับสินค้า อ่ารุ่นนี้ นะครับผมหาก ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม Power Buy ดีดแรงโปรแรงสุดคุ้มแล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและไอทีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ